สวัสดีค่ะ น้ำจุฑามาศนะคะ นักแสดงจากซีรีส์ Be Friend เจตนาไม่ลืมค่ะ ต้องบอกว่า Pride Month ปีนี้น่าจะจัดได้ยิ่งใหญ่มาก ๆ เพราะว่าต้องบอกว่าปีที่แล้วน้ำก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานเหมือนกัน แล้วก็ปีนี้ได้ข่าวมาว่ายิ่งใหญ่กว่าเดิมมาก ๆ แล้วก็ดีใจที่Bangkok หรือว่ากรุงเทพของเรานะคะ ได้เป็น hub ที่การจัด Pride Month เนี้ยดึงดูดชาว LGBT จากทั่วโลกเข้ามาที่นี่เลยค่ะ ดีใจที่จะได้เห็นทุกคนมาร่วมเฉลิมฉลองกัน Pride Month ที่กรุงเทพค่ะน้ำเชื่อว่าซีรีส์หรือละครเนี่ยค่ะทุกคนได้ดูกันอยู่แล้ว แล้วคอนเทนต์ที่สื่อออกไปในความหลากหลายในเชิงเนี้ยคนที่ได้เป็นผู้ชมเนี่ยค่ะ ได้มีการเสพสื่อพวกนี้เข้าไป แล้วก็ได้รับสารต่างๆ เข้าไป ก็น่าจะได้ทำความเข้าใจไปพร้อม ๆ กับคนรอบตัวด้วย ซึ่งซีรีส์วายเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้คนรอบตัวได้เปิดรับมากยิ่งขึ้น แล้วก็สำหรับน้ำคือความรักไม่ได้จำกัดเพศ เพราะว่าความรักคือความรักไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบไหน ในรูปแบบของแฟน ในรูปแบบของครอบครัว ในรูปแบบของเพื่อน หรือแม้กระทั่งเพศสภาพ น้ำรู้สึกว่าความรักไม่ควรจำกัดแค่รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งค่ะ ตอนนี้น้ำก็กำลังจะมีซีรีส์นะคะ Be Friend เจตนาไม่ลืมก็กำลังจะ on air แล้ว วันนี้นะคะ 31 พฤษภาคมนะคะ ที่ช่อง 9 กด 30 แล้วก็สามารถดูเวอร์ชัน uncut ได้ที่ WeTV นะคะ ก็ทุกคนสามารถติดตามซีรีส์ได้นะคะ ในทุกวันเสาร์เวลา 5 ทุ่มที่ MCOT กด 30 ค่ะ น้ำดูวนไป